ขอสวัสดีพี่น้อง ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาทดสอบฮอร์โมนนะครับ ของ พัฒนชัยนะครับ ทดสอบนะครับซุปเปอร์บึ้มนะครับ มาลองดูซิว่า กี่วันจะเห็นผล อันนี้แปลงนานี้เป็นแปลงนา3ไร่นะครับ อันนี้คือเพิ่งฉีดเป็นครั้งแรกนะครับ จะมารอลุ้นว่า นับตั้งแต่วันนี้ไปประมาณกี่วันจะเห็นผล วันนี้ก็วันที่ 20 กันยานะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูอีกรอบว่า จะเห็นผลขึ้นที่ว่ามันจะเริ่มเขียวหรือว่ามันจะอยู่คงที่หรือว่า มันจะเปลี่ยนแปลงยังไง เดี๋ยวจะเอามาให้ชมอีกรอบนะครับ ตอนนี้ก็ ถ่ายตอนที่เพิ่งฉีดวันนี้เนาะ ลองดู ว่าผมก็ ยังไม่รู้ว่า มันจะได้ผลดีแบบไหน เห็นเขาโฆษณากันก็เลย ลองมาฉีดดู ฉีดลองทำคลิปดูว่า มันจะเป็นเกร็ดความรู้ของชาวนาด้วยว่าปุ๋ยทางใบ สูตรนี้ จะคือไหมหรือว่า จะใช้ต่อไหมหรือว่า เรา จะพอแค่นี้ ถ้ามันงามขึ้น พุ่งขึ้นหรือว่าผลผลิตได้เยอะขึ้น มันก็เป็นแต่ที่จะนำมาใช้ต่อนะครับ เรามาลองดูกัน ก็สภาพอากาศก็คือ อากาศที่โปร่งใสนะครับโล่ง ไม่มีฝนนะครับ ลมพัดเย็นดีนะครับ ต้องมาลองดูกัน เพราะว่าเห็นหลายท่านที่ผมได้ดูอาจารย์หลายท่านที่ลงคลิปเนาะ ก็ส่วนมากก็ เป็นการ ที่ท่านก็ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นดีตัวนี้ดี แต่ ก็เราก็ยังไม่เชื่อเนาะเราก็ ต้องมาลองเอง ถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงแสดงว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีจริงครับแต่ว่าถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าอะไรทั้งนั้นก็ น่าจะ ไม่ได้ใช้ต่อ น่าจะหาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวอื่น ก็ นี่คือการทดลองนะครับ มาลองดูว่ามันจะได้ผลผลิตแค่ไหน ก็ผมก็จะพยายามฉีด หลายๆครั้งก็คือพูดง่ายๆก็5 วันครั้ง ว่ามันจะมีผลต่อข้าวไหมถ้ามีผลแสดงว่าผ่านนะครับ แต่ถ้าไม่มีผลก็ พอแค่นี้ ก็สิไปต่อคือสิพอซ้ำนี่ก็คงว่ากันเป็นเรื่องตอนต่อไปเนาะ วันนี้ก็ เอา ภาพที่ ก่อนฉีดเนาะไอตอนฉีดเริ่มต้นเนาะไม่ใช่ก่อนฉีดก็ฉีดไปแล้วตอนฉีดเริ่มต้น มาแล้วก็ค่อยมาติดตามผลตอนวันที่20วันนี้ฉีดที่20ก็มาติดตามผลโดยถ่ายให้ดูอีกรอบ ก็น่าจะเป็นอีก5 วันเนาะ5 วันถึง7 วันจะลองฉีดอีกรอบหนึ่งว่าจะมีการ เขียวขึ้นไหมหรือว่ามันจะเป็นยังไง ก็ขอขอบคุณ ท่านที่กำลังติดตามนะครับก็ ฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ